ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดย ห่วงใยสุขภาพเลือกน้ำมันมะพร้าวออร์แกนิกสกัดเย็นปาริสุทธิ์ น้ำมันมะพร้าวธรรมชาติประกอบอาหารโคโค่แคร์ ใส่ใจสุขภาพใช้เฮอร์บาเล่ ดิ thearokaya คลินิก เราจริงจังเรื่องการนวด เรียลลี่แคร์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตาแซนทิน ใครไม่ป่วยยกมือขึ้นเล่ม สาม ตอนกระเพาะและกรดไหลย้อนหายได้ที่ ซี เอ็ด Book และร้านหนังสือทั่วไป
เอ๊ะโรคไตคำว่าโรคไตนี่มันคืออาการแบบไหนบ้างครับถึงเรียกว่าโรคไต
คือจริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะถ้าคนไหนปัสสาวะมากปัสสาวะบ่อยเราก็ถือว่าเป็นโรคไตหรือบวมตามเท้าอะไรเนี่ยบวม
ครับ ปัสสาวะมากปัสสาวะ
ค่ะ
ตามหน้าเนี่ยเราถือว่าเป็นโรคไตแต่เดี๋ยว
เออ
ครับ
นี้ การแพทย์ตะวันตกเขาเจริญมากเขาจะตรวจไอ้
เออ
บี ยู เอ็น เนี่ยว่าถ้า
ครับ
อืม
มันสูงเกินค่าหรือ blood urea nitrogen แล้วก็พวกครีเอตินินเนี่ย
ค่ะ
ครับ
สูงเกินค่าก็ถือว่าเป็นโรคไตละ
อ๋อนี่คือเป็นการเป็นการตรวจเลือดใช่ไหมคะ
อืม
ผลการตรวจเลือดเนี่ย
อ๋อ
อืมว่า
ก็ต้อง
ว่าไตมีปัญหาแล้ว
รักษาถ้าถ้าเราตรวจเจอมันขึ้นเกินยี่อย่าง บี ยู เอ็น ก็เกินยี่สิบเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แล้วครีเอตินินเกิน หนึ่งจุดห้า อะไรพวกนี้เราก็ต้องรีบรักษา
ครับ
อืม
เอ๊ะรักษาของหมอปัจจุบันก็
ถ้าเป็นใหม่ๆนี่รักษาหายได้หายขาด
ค่ะ
หายได้
ได้
อ๋อ
ใช่ไหมครับผมยังโรคไตนี่คุณหมอใช้ยาอะไรครับเนี่ยเห็นว่ามีโรค
ก็เป็นตำรับยาเหมือนกันเนี่ย
ไตพิการ
อืม
ใช่ผมนี่ตำรับยาผมนี่ยา
อืม
มีไม่ต่ำกว่าหกสิบตัวยายาไตเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราใช้รากนางแย้มเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
ครับ
นะเดี๋ยวนี้หาซื้อมีที่ไหนในท้องตลาด
โอ้แค่ชื่อก็ไม่คุ้นแล้วค่ะ
เออดอกมันสวยด้วยนะ
<laughs> ไม่ใช่ ครับ
เออ
น้ำประดับได้เนี่
ค่ะ
เออ
ยยกตัวอย่าง แต่ยาจีนเนี่ยเขาให้ความสนใจเรื่องโรคไตมา
เรื่องไตเยอะใช่ไหม
ตั้งแต่โบราณไทยเราก็เหมือนกัน
และอะไรบ้างที่ทำให้เรื่องของไตมันแบบว่าดีขึ้นบำรุงไตดีขึ้นโดยที่หาได้ทั่วๆไปแหละครับคุณหมอครับ
ที่หาง่ายๆคือรากยาคา
รากยาคาอ่านี่ไม่
ค่ะ
แล้วมันขับปัสสาวะช่วยได้นะฮะนี่
ยาก ครับอืม
อ๋อ
ยาจีนที่ไอ้จับเลี้ยงก็เข้ายาตัวนี้
ค่ะ อ๋อจับเลี้ยงก็ได้เหรอคะ
เอาจับเลี้ยง
ถ้าจับเลี้ยงเนี่ย
จับเลี้ยงไม่ใช่แบบว่าแก้ร้อนในกระหาย
แค่แก้
เออ
น้ำเฉย
ร้อนใน รากยาคาเนี่ยก็ช่วยได้
ๆอ๋อ
ๆอ๋
อ่า
ครับเอา
อ
นะ
กินสองอย่างเลยแล้วกันจับเลี้ยงไอ้รากรากยาคาเนี่ย
อ่าก็พอช่วยได้เรา
คุณหมอคะมีคนที่เป็นโรคไตคนไข้โรคไตเนี่ยมาหาที่คลินิกคุณหมอเยอะ
อ่า
ผมรักษามานานแล้ว
ไหม
ครับ
ก็หายหายกาย
อ๋อแสดงว่าก็ต้องต้องเยอะพอสมควรเลยเนาะ
อืม
ใช่เพราะ
ครับ
อืม
ผมเป็นหมอมานี่ต้องห้าหกสิบปีแล้วไม่ใช่เพิ่งเป็นใช่
ครับผมเอ๊ะยาจีนด้านหน้า
ใช่อ๋อนี่เลย
เอาพูดถึง นี่เลยนะฮะ
เนี่ยเนี่ยบักเฮียเนี่ยคือโกดกระดูกเนี่ย
ชื่ออะไร
กดกระดูกนี่ผมตอนเรียนผมก็ ได้แค่รู้ชื่อนะครับแต่ว่าสรรพคุณจริงๆแล้วโกดกระดูกหรือปักเฮียนี่คืออะไรครับครับ
อืม
อ๋อสรรพคุณมันขับลมแก้ท้องเสียแก้ถ่ายท้องแล้วแก้ลม
แก้ลม
ค่ะ
ครับกับแก้เสมหะได้ด้วย
ใช่ไหมครับ ไม่ได้กินก็สมมุติว่าสมมุติว่าผมมีลมเยอะในท้อง
อ๋อ
ครับ
ผมก็ไปร้านยาจีนบอกเอา
อืม
กดกระดูกหรือบักเฮียมาต้มกิน
ก็พอได้
อย่างเดียวได้ไหม
พอได้ใช่ไหมครับ
อ่าพอได้
อ๋อแล้วถ้าไปผสมอย่างอื่นเช่นผสมพริกไทยดำผสมขิงอย่างนี้
ก็ได้ได้
ก็จะช่วยได้ดีขึ้น
ใช่แต่ยาจีนเขาหั่นนะบางๆแล้วหอมแต่ยาไทยเราเรา
อืมทำไมต้อง
ใช่ใช่
ซื้อไป
ทำไมต้องหั่นอย่าง
มันหอมมันหอม
แท่ง
นี้อะคะ
แล้วก็เขาผ่านการ นึ่งการคั่วให้สุกก่อนยาจีน
อ๋อ แล้วก็เก็บเอาไว้
ครับ
ใช่ใช่
ใช่ใช่อ่ะดูตรงนี้บ้างตรงนี้บ้างง่าย
ไอ้นี่เปะจี้หรือโกดสอ
ๆแปะจี้เนี่ยนะ
จี้
แปะจี้
หรือไปโกดสอเราเรียกไทยเราเรียก
โกดสอ
สอ
โกดสอ
ขออนุญาตนะคะ
อ่าก็เนี่ยก็จะมีรสขมเผ็ดหอมเหมือนกัน
โกดสอ อืม
อืม
ไอ้นี่ตัวนี้เป็นยาขับลมในกระเพาะ
ขับลมในกระเพาะเหมือนกันอ๋อสองอย่างนี้ขับลมได้เหมือนกันอย่างทุกวันนี้ทุกวันนี้คนไข้ที่เข้าไปหาคุณหมอ
ลำไส้เหมือนกันแล้วก็ ครับ
ส่วนมากจะเป็นอะไรซะเยอะครับไอ้พวกนั้นหรือเปล่า
ส่วนมากก็เนี่ยมีเอดส์เนี่ยที่มาหาทุกวันเนี่ยนะเอดส์มะเร็งเบาหวานความดันเกา
โอ้โห ครับ
ค่ะ
รูมาตอย
อ่า
อืม
พาร์กินสันสมองฝ่อ
ครับ
เอส
อ๋อ
แอล อีสะเก็ด
โอ้ก็
อืม
เงินพวกเนี้ยหนักๆทั้งนั้น
หนักๆทั้งนั้นเลย
อ่าหนักๆนั่นนะ
ที่มาหาผมทุกวันเนี่ย
หนักๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้โห
ใช่
เออ
ถ้าเป็นมะเร็งแบบ ไม่เอาแบบที่มันแบบไม่ไม่ใช่มะเร็งระยะท้ายๆนะครับมาหาคุณหมอนี่ส่วนมากจะทำยังไงครับ
คือคือพูดจริงๆแล้วเนี่ยพูดถึงมะเร็งเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันเกิดจากเนื้องอกกับซีสต์มันกลาย
ค่ะ
อืม
เขาฝรั่งเขารู้มาแล้วเวลาเนี่ยว่า
อ๋อ
ครับ
ซีสต์หรือเนื้องอกเนี่ยเวลามันเป็นถึงจุดหนึ่งเขาเรียก
อืม
tumor necrosis suppressor
อือฮึ
ครับ
มันจะตายพอเซลล์มันตายเพราะมันก็ เอ่อเกิด ทำให้สร้างเซลล์
อืม
เพิ่มเร็วผิดปกติแล้วมัน
ครับ
อืม
กระจายไปเร็วมาก
อืม
ค่ะ
เขาเรียก multi proliferation เนี่ย
ครับ
ค่ะ
คือพูดง่าย มันจะต้องรักษาตอนเป็นเนื้องอกเป็นซีสต์ให้มันหายแล้วเราไม่ต้องกลัวเป็นโรคมะเร็ง
อืม
ก็คือรักษาแต่ขั้นแรกๆ
อ๋อ ครับ
ใช่
มันมีอาการที่บ่งบอกมาให้เราสังเกตเห็นด้วยตัว
ครับ
ส่วนมากพวกนี้บางทีเราสาเหตุคืออ่อนเพลียไม่รู้สาเหตุ
เองไหมคะ
อืม
แล้วก็กินยาอะไรก็ไม่ถูกแล้วก็ร่างกายรู้สึกทรุดโทรมลงอ่อนผอมลงเออโทรมใช่ใช่
คือมันโทรมลงผอมลงเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วการใช้ยาของคุณหมอเนี่ยต้องใช้นานเท่าไหร่ครับเวลาพวกกลุ่มโรคเรื้อรังพวกนี้ครับ
ถ้าระดับพวกโรคเรื้อรังมันเซลล์มันเสื่อมนี่อย่างน้อยถ้าว่าเป็นใหม่ๆเจอใหม่ๆแต่มะเร็งนี่เลิกคุยกันเลยนะว่าจะจะกินกันแค่
อืม แป๊บๆนึงคงไม่หาย
เออไม่ได้มีทางอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ต้องใช้เวลานาน
เป็นปีหนึ่งที่ปีหนึ่งนี่เอาอยู่ถือว่า
อ่าเยี่ยมละ
ยานั้นดีมากแล้ว
ดีแล้ว
ครับ
นะ
เออ
ดัง อย่างกระดูกทับประสาทอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นใหม่ๆนี่ก็หกเดือนก็สามารถ
อืม ดีขึ้น
cover ได้ดีขึ้น
อืมแต่อาจารย์พูดอย่างนี้หลายหลายตัวเหมือนกันสมุนไพรหลายตัวที่บอกว่าหายากแล้ว
เยอะแยะ
ครับ
อาจารย์ไปหามาได้ยังไง
<laughs>
ไปหาจากที่ไหนคะ
อ้าวก็ผมผมก็เรียนจากครูบาอาจารย์ผมเข้าป่ามาหลายสิบปี
อ๋อ
อ๋อก็ไปหาจากป่าเนี่ยเหรอ
ครับ
ใช่
คะ
เออ
ใช่
อืม
ก็ก็สมัยผมสอนอยู่มหาลัยเนี่ยปรากฏว่าเด็กบางคนว่าอาจารย์ไปหาที่ไหนบอกต้องเข้าป่าถ้าคุณ
ครับ อืม
อืม
จะ
เออถ้าไม่เข้าเนี่ยก็ไม่มีทางแหละ
ต้องลงทุนเอง
เออไม่มีทางอ่ะยาดีๆมันอยู่ในป่าทั้งนั้นนะ
ไม่มีทาง เดี๋ยวโดนเขาหลอกขายมาอีกแย่เลยใช่ไหมครับ
ใช่
อืมลำบากเหมือนกันเนาะกว่าจะได้มา
อืม ครับผม
แต่ละ
ก็จริงๆแล้ว
ตัว
การแพทย์ไทยเราเนี่ย
ครับ
กับป่าไม้เนี่ยมันคู่กัน
อา
ค่ะ
ครับ
คือถ้าเราอนุรักษ์ป่าไว้ได้เนี่ย
ครับ
สมุนไพรก็คือ
อืม
อยู่ในป่าทั้งนั้นนะ
ครับโอ้โฮอย่างงี้
อืม
แล้ว
ผมอยู่กรุงเทพลำบากเหมือนกันนะ
เนาะ
พวกพวกวัชพืชต่างๆเนี่ยไหมอย่างเช่นหญ้าแพรกหญ้าแหหมูอะไรพวก
<chuckles> ครับ
ค่ะ
หญ้าต่างๆเนี่ยก็เกิดจาก ต้นไม้ใหญ่มันคุมอยู่แล้วก็มี
ครับ
อืม
ต้นไม้เล็กคุมมาชั้นๆแล้วก็โดยมากตามตีนเขาเนี่ย
อืม ครับ
ค่ะ
จะมียาดีๆเยอะ
อืม
พวกพวกตามเนินเขาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
จะมียาดีมาก
อืม แล้วก็ต้องเป็นคนที่รู้ด้วยนะ
อืม
ก็ต้องเรียนนะ
อา
เออเพราะว่าถ้าไม่รู้ไปดูก็ก็ต้นไม้วัชพืชธรรมดา
ฮะต้องเรียน ก็สมัยผมเป็นหนุ่มๆเนี่ยผมเจอชื่อลุงทิมคนนะ
ค่ะ
ครับ
แกเก่งมากแกไม่ใช่หมอนะ
ครับ
แต่ก็พอรู้บ้างอย่างว่าว่ายานี่
อา
อืม
ตัวนี้ใช้อะไรแต่ก็ไม่ใช่หมอเชี่ยวชาญอะไร
ครับ
ค่ะ
แกรู้ยาสมุนไพรมากผมก็ได้อาศัยลุงทิมเนี่ยแกสอนผม
อืม
อ
ผมเข้าป่าแกืประจำไง
ม
ครับ
ค่ะ
ถึงได้แตกฉานเรื่องสมุนไพรมากบอกคุณ
อ๋
อืม
ตรงๆเพราะ
ครับ
อ
ต้องหาอาจารย์ที่เขารู้เรื่องสมุนไพรที่ถูกต้องจริงๆไปเรียน
ครับ
ค่ะ
เรียกว่าคนเก่ง
ค่ะ
ๆ เนี่ยส่วนมากจะหลบอยู่ตามมุมต่าง ๆ ของ <chuckles> สังคมเนี่ยนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องค้นหา
ใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วเราก็ ติดตามไปดูซิว่า เอ๊ะ ท่านทำยังไง ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วแล้ว
นี่คือวิธีการของอาจารย์
พระธุดงค์เนี่ยสมัยก่อนท่านจะมียาดีเยอะ
อืม
ค่ะ
แล้วท่านจะมียาที่เราคิดไม่ถึงอ่ะ
ครับ
ค่ะ ตำรับยารักษาโรคของอาจารย์สุรพันธ์ไม่ได้รักษาเฉพาะโรคเรื้อรังเท่านั้นนะคะ แต่อาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆอย่างอาการปวดท้องประจำเดือน หรือว่าปวดหัวก็มีตำรับรักษาได้เหมือนกัน มาติดตามต่อในช่วงหน้าค่ะ
ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น